โน่นแน่นกเขาคูจุก จุกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
โทของคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกอะไรใจข้า
ก็พี่ปักใจไฟรักรัก เจ้ายังไม่เห็นใจเมตตา
นกมันรักและรักมันก็มีแต่จ้าจ้า ไม่มีบัญญาเสมือนไรรินคนทำ
ดวงใจ เอ๋ยนกมันเหมือนพี่เฉลยเอ่ยคำ
พูดไปแล้วต้องจำ
พูดไปแล้วพี่จำไม่ต้องพูดซ้ำดวงใจ
พี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พูดกับแก้วเรื่อยไป
ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
ให้ปากกับใจ ตรงกัน
นั่นใคร
ไหนใคร
หนูใหญ่แฝงตัวใต้ร่มไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั้น
โอ้นกมันเพราะทำรำพันฝากชีวันรักกันให้เรา
อย่าให้รู้
ดูเอา
โอ้ยเสียงนิ่มมากเลยเนาะ
พี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้าต่อกัน
ต้องจับฉลากร้องแล้วล่ะ
พี่ต้องเอาอย่างมัน
พี่จะเอาอย่างมัน
วันนี้โชคดีที่นั่งแถวนั้น
ไม่เปลี่ยนแปรผัน เลยเอ่ย
โอ้
ต้องระวังจังหวะนะครับ
เนาะ ลุงพินไปไหนอะพี่แมว ลุงพินไปไหน
ตก
อ๋อเออเออเออ
ตก นะครับ ตกยกมันมีจังหวะง่ายๆมี ยกตกยกตก
อ๋ออ๋อ
ยก ตกใช่ไหมครับ
อ๋อ
อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ
เออ
ตกยกตกยกตกยกตกนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวพอท่อนไหนเรางงเนี่ย เราก็มายกตกกันเนี่ยมันก็จะ หายงง แล้วก็ลืมไปเลยว่าเราทำอะไรอยู่ ยัง ยกตก
เหลือมองเป็นบางคำพอ
นกเขายังไม่มา บินไปเที่ยวอยู่
โจรปล้นจูบได้ไหม
เออลองถาม
ไหนใคร
หนูใหญ่แฝงตัวใต้ ร่มไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั้น
อ๋อนกมันกรอดคำรำพันฝากชีวันรักกันในเรา
ต้องแม่นเนื้อนะเขาไม่ให้ดูจอนะต้องแม่นเนื้อนะ
ใหญ่
ไม่มีจอได้ไงอ๋อ
ดูเอา
เขาไม่อยากให้ดู
อ๋อของฉันแค่แป๊บเดียว
ที่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้า
เนี่ยยกตกยกตก
ต่อกัน
พี่ต้องเอาอย่าง
พี่จะเอาอย่างมันไม่เปลี่ยนแปรผันเลย
โอ้ โอ้โห
เสียงเพราะมากเลยครับ
โอ้
เนี่ยฮะเมื่อกี้ ยกตกใช่ไหมฮะเมื่อกี้
แนะใคร ไหนใคร
ไหนใคร นั่นไง
โน่นไง แฝงตัวร่มเงาไม้ใหญ่ใช่ใครเห็นไหม
เอาไม้ ใหญ่
ใครนกเขาคู่มัน
เออ
เสียงใคร
งั้นเราร้องเพลงนี้แหละ
ไหนกัน
ง่ายดีเนาะ
เสียงนั่นอ๋อนกมันกอดคำรำพัน
ยกตกยกตก เออดี ฝ่ายชีวันรักกันในเรา
ฝากชีวันรักกันในเรา
โดยส่วนใหญ่แล้ว
โอ้
ง่ายๆเลยนะครับ ใช่ครับลงคำแล้วนักแต่งเพลงเนี่ยเขาจะเอาคำที่สำคัญไว้ที่จังหวะตก
อ๋อ
เสมอ นะครับ คือหมายถึงว่าเสมอนะแต่ว่าบางทีก็อาจจะมีเหลื่อมบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใครนกเขาคู่มันเห็นไหม
คู่มา
มีแบบอะไรนิดหนึ่งแต่ว่าคำสำคัญอ่ะส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวะตก เพราะว่า คนจะได้ยินชัดกว่านะครับเนี่ย
อืม
ใช่ถ้าเราไม่ตกเนี่ยมันก็จะเป๋จังหวะมันก็จะเป๋ไปคือสังเกตง่ายๆครับเห็นป่ะถามว่าแน่ใครใช่ไหมคำสำคัญคือแน่หรือใคร
อืม
ใครถูกไหมครับเพราะว่าเราถามเป็นคำถามแน่ใคร เขาผู้ชายตอบไหนใคร
อ๋อ
ก็คือคำสำคัญคือ
ใคร
คำว่าไหนหรือคำว่าใคร
ใคร
คำว่าใครถูกไหมฮะเพราะว่าผู้หญิงถามแน่ใคร
อ่า ไหนใคร
อันนี้ไหนใคร
อ่า
นั่นไง
โน่นไง
อ่า โอ้
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคำที่สำคัญจะอยู่ที่จังหวะตก
โอ
ถ้าเราลองสังเกตไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะนับจังหวะได้แม่นยำขึ้นนะครับ
้ ไม่บอกไม่รู้หรอก
เนี่ยยกตกยกตกเนี่ยลองถ้างงอ่ะ
อืม เข้าใจแล้วครูอ้อบอกเขาละเอียดไง
ก็ใช้วิธีการนี้ตบที่เข่าก็ได้ที่คางก็ได้นะครับอย่าตบหน้านักร้องอีกคนหนึ่ง
เข้าใจละ
ขยับขา ถ้ามือไม่ตกก็ขยับ
เซ่เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับมีใคร